พวกผมเท่ Channel T V เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็มาจะมาสอนนะฮะ ทำฟาร์ม Minecraft อัตโนมัตินะฮะ มีของอะไรบ้างเรามาดูกันเลย โอเค ผมปรับภาพไม่มีชีวิตนะฮะ โอเค หนึ่ง นี่ สอง ชนี่ สาม เอ้ย สองชนี่ฮะ สามชนี่ฮะ อันที่สี่เป็นน้ำ อันที่ห้า อันที่ห้าเป็นบล็อกค่ะ บล็อกอะไรดี บล็อก slab แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กล่อง ใช้กล่องด้วยนะฮะ นี่ มานี้เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผม ผมก็ลืมนะฮะว่าใช้อะไรมั่ง เดี๋ยวค่อยไปดู ขุดสระแปดค่ะ ขุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะฮะ แปดบล็อกก็ผิด วางอันนี้ไปก่อนฮะ โอ้ผิดค่ะ วางแนวแบบนี้ฮะ นี่ให้มันมาตรงหน้าเราฮะ โอเค วางแบบนี้ฮะ นี่ เอาผิด ครับแปดอันนะฮะ วางแปดอัน แล้วขุดอันนี้แปดครับ แปดคูณแปดนะฮะ ยาวแปด หน้าแปดฮะ ยาวแปดหน้าแปดฮะ โอเค แล้วก็เอาน้ำใส่ ไม่ใช่เพิ่ง เอา น้ำเทตรงนี้ไปก่อนฮะ สองอัน สองข้าง ปึ๊บ เทไป แล้วก็นี่ฮะ อุปกรณ์อย่างหนึ่งต้องใช้คือ เอ้ย ไม่ใช่ไข่ ดีฮะ ที่กด แล้วก็ เกล็ดหิมะนะฮะ โอเค ใครที่อยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ เป็นพระคุณกันมากเลยฮะ เอาผิด โอเคฮะ โอเค โอเค เอาผิด อ่า อ่า วางไปฮะ แปด แปดในวันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดฮะ โอเค แปดแล้วใช่ไหมฮะ ก็เอาน้ำมาใส่นี่ฮะ นี่ ใส่ให้ครบทั้งหมดเลย ใส่ให้ครบทุกอันเลยฮะ เนี่ย น้ำใส่เข้าไป ให้ครบหมดทุกอัน ให้ครบทุกอันเลย โอเค เอาให้ครบทุกอันฮะ เอาให้ครบทุกอัน ใส่ไป อันนี้ใส่ยังวะ อันนี้ก็ยังไม่ใส่ ลืมไปได้ไงวะ โอเค โอเค ใส่ไป ใส่ไปฮะ ใส่ไป ฮึบ ปึ๊บ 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 ใส่ไป ปึ๊บ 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 ใส่ไป เฮ้ยผิดผิด รั้วนี้ ใส่ไปฮะโอเค ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ ที่เกี่ยวหญ้ามาฮะ อืม ให้ที่ปลูกผักฮะ โอเคขุดให้ฮะขุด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  ขุดเข้าไปขุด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  ไปฮะขุดไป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  ขุดไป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  ขุดไปขุดไปโอ้โหขุดขุด ขุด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  ขุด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 ใช่ขุดขุดไป ไงน้ำมันก็ถึงอยู่แล้วฮะโอเคขุดขุดขุด ขุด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  ขุดปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็เอาน้ำเหมือนเดิมฮะไม่ใช่ลาวานะฮะเอาน้ำนะฮะ โอเคเทตรงนี้ไปเลยเอ้าผิด วัดละสวยละ สวย บะแล้วโอเค โอเคโอเค ฮึ แป๊บนึงฮะ แม่ไปตลาด ครับ โอเคฮะแป๊บนึงฮะย้ายที่ก่อน พ่อมาฮะโอเค ตรงนี้ฮะ ใกล้มืดแล้วด้วย แบบนี้ฮะแล้วเอาอะไรปลูกก็ได้ฮะผมจะเอาเป็น แครอทแล้วกันเอาแครอท ปลูกลงไปให้ทั่วฮะเอากดผิด กดผิดปลูกลงไปปลูกลงไป ปลูกไป ปลูกลงไปฮะ ปลูกลงไป ตรงนี้น้ำไม่ถึงหรอวะ ตรงนี้ตรงนี้น้ำไม่ถึงหรอหรือผมลืมขุดก็ไม่รู้ วางไป วางไปฮะวางไป ต้องขุดให้เป็นแปดบล็อกเท่านั้นนะฮะถึงจะทำได้ อย่าลืมนะแปดบล็อก ต้องแปดบล็อกเท่านั้นฮะ มันทำไม่ได้ โอเค มืดแล้วฮะเรารอเช้าดีกว่า อุดตรงนี้ไปด้วยนะฮะ รอเช้านอนก่อน โอเคนอน นอนก่อนฮะ โอเค ก็เป็นรูปแบบนี้ใช่ไหมฮะโอเค แล้วก็นี่ฮะเอาดินปืนแตะตรงนี้ฮะฮึบ ฮึบ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเอาถึงแค่นี้พอเอาสวิกใส่ลงไปฮะ ใส่ใส่ลงไปปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ฮะ ปึ๊บ จึ๊บ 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 ฮะ ขุด จึ๊บ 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 เอานี้ใส่ เอ้ย ผิด ใส่ผิดอัน ใส่ลงไปฮะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ปุ๊บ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 ขุดอีกฮะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอา ก็เอาบล็อก ไม่ใช่ เอากล่องมาฮะ ปึ๊บ กล่องมา ใส่ไว้ปุ๊บ แบบนี้ฮะ เสร็จครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ พอเราจะกดสวิตช์ฮะ นี่ฮะ กดไป ปุ๊บ น้ำมันก็จะออกมาฮะ ทำผิดอีกแล้วฮะ ทำผิดครับแป๊บนึง ทำผิดแก้ก่อน แก้ก่อน เอาน้ำกลับครับเนี่ย มันก็ดึงน้ำกลับได้ฮะ เนี่ยฮะ ถ้าน้ำมันออกข้างฮะ ให้เราต่อแบบนี้ฮะ นี่ ผมลืมใส่อย่างนึงฮะ ลงไป โอเค ใส่ไป ใส่ไป โอเค นี่ฮะ แบบนี้นะฮะ นี่ ผมลืม ลืมไปได้ไงไม่รู้ โอเค แบบนี้ฮะ เป็นอันที่ถูกต้องนะฮะ ผมลืมฮะ ขอโทษด้วยฮะ ลืม โอเค ปลูกแครอทใหม่ฮะ <laughs> ปลูกใหม่เลยฮะ เสียเวลาเลย โอเค ปลูกไป มันซีเรียสฮะ ไปฮะ โอเค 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 พอเราจะใช้อีกครั้งฮะ ก็กด แล้วก็เราต้องกดอีกครั้งฮะ น้ำมันถึงจะออก กดไปฮะ น้ำออกแล้วฮะ เนี่ย นี่ฮะ มันก็จะ ทำไมตรงนี้ทำไมมันไหลเร็ว เพราะเราใช้น้ำแข็งฮะ มันก็เลยเร็วมากฮะ แต่อันที่ดูดมันก็จะดูดเข้ากล่องฮะ จะดูดเข้ากล่องไปฮะ อ่ะ ก็เป็นแบบนี้นะฮะ ฟาร์มอัตโนมัติ แล้วก็ปิดน้ำฮะ ปิดน้ำฮะ ปิดน้ำฮะ นี่ ปิดน้ำฮะ แล้วก็ปลูกใหม่ได้ฮะ แล้วก็ปลูกใหม่ฮะ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ ถ้าเราอยากได้แครอท ก็ ก็ไม่ต้องไปให้เก็บอะเนี่ยฮะ มันก็ เราก็เก็บอัตโนมัติฮะ มันก็จะเก็บใส่กล่องเองฮะ ฮะ เก็บใส่เข้าไปฮะ ทุบกล่องทิ้งเลยฮะ ก็เก็บเข้าไปฮะ อยากเอาเข้ากล่องฮะ แล้วก็ทุบตรงนี้ทิ้งก่อน ปุ๊บ วางกล่องก่อนฮะ วางกล่องก่อน อันนี้ใส่ ปุ๊บ ปุ๊บ ฮะ เข้ามา อยากให้เราเอาเข้ากล่องนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าฮะ เห็นคลิปคนอื่นเขาเอาเข้า เอาเข้าใส่ ใส่กล่องได้นะฮะ ก็เลยจะลองดูว่าใส่กล่องได้ไหม โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะ เกียรติโปรโมทฮะ โอเค ไป เอาเข้ากล่องไหมฮะ โอเค ตรงนี้มันจะช้ามากเพราะเป็นดินนะฮะ นะพอลงมาข้างล่างตรงสองบล็อกนี้มันก็จะเร็วมากฮะ ปุ๊บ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  นี่ฮะ ก็เป็นอันเสร็จฮะ ฮะ มันไม่รู้มันไม่เข้ากล่องฮะ โอเคนะฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ โอเค ค้างฮะ ค้าง ค้างนิดหน่อยฮะ มันค้างฮะกะกินนี่ค้าง เป็นอันเสร็จแค่นี้ เอาขึ้นอะไรรอมันนะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เข้าในกล่องนี้ฮะ นี่ ปิดสวิตช์ ปึ๊บ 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 โอเค วางไป วางไป <laughs> แล้วก็เปิดสวิตช์อะ ที่ทำค่าอัตโนมัติฮะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห โอ้โห my god ลงไปนะฮะ เราอยากเอาเข้ากล่องใช่ไหมฮะ นี่ฮะ วิธีการทำเอาเข้ากล่อง ฮะ เอา เอา วางฮะ อันนี้วางไปก่อน ปึ๊บ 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 อันนี้วางครับ ปับ ปับ ปึ๊บ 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 ไม่รู้มันทำได้ป่ะ ทำได้ก็บ้านะฮะ ทำเล่นๆเฉยๆฮะ โอเค ขอลาไปก่อนนะฮะ โอ้ โอเค ปิดก่อน ปิดก่อน ปิดน้ำก่อน ชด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 ปลูกได้ฮะ กี่อันก็ได้ฮะ ปลูกไปเลย เปิด เปิดน้ำ ปิดน้ำตามสบายฮะ เปิดน้ำ จอไหลไป แครอทจนไหลไป เข้าที่ดูซะ มันก็จะดูดฮะ อันไหนดูดวะเนี่ย โอเค มันก็จะดูดฮะ เนี่ย มันไม่ได้หรอกฮะ <laughs> ก็จะเข้าเครื่องดูดฮะเนี่ย โอเค เข้าเครื่องดูดนี่ฮะ ไปปิดก่อน ที่ทำฟาร์มอัตโนมัติของผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเค ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยฮะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนฮะ สวัสดีครับ